ท่านผู้ชมคะเรื่องนี้มีพิรุธอย่างมากนะคะตอนนี้ตำรวจบอกว่าขอเวลาสองวันเดี๋ยวจะชัดเจนว่าตกลงแล้วใครเป็นคนทำน้องสิบขวบคนนี้เรื่องของเรื่องคือเมื่อวานนี้ค่ะมีคุณแม่คนหนึ่งที่อำเภอหนองใหญ่ชลบุรีนะคะเขาพาน้องไปโรงพยาบาล
ครับ
ตอนแรกยังไม่แจ้งความด้วยพี่ไก่พาน้องไปโรงพยาบาลแล้วตำรวจมารู้เรื่องจากว่าเอามีคนพาเด็กที่มีอาการหนักขนาดนี้ไปโรงพยาบาลอาการหนักที่ว่าก็คือคุณแม่บอกว่าน้องเนี่ยถูกชายสามคนมาล่อลวงออกจากโรงเรียน เอาไม้แทงเข้าไปในทวารหนักจนมันทะลุถึงลำไส้ อุจจาระติดเชื้อเข้าไปในลำไส้ด้วยนะคะตอนนี้กลายเป็นว่าต้องผ่าตัดบอกก่อนว่าตอนนี้น้องพักฟื้นอยู่ใน ไอ ซี ยู แต่มีพิรุธหลายอย่างอย่างแรกคือวงจรปิดค่ะท่านผู้ชมคุณแม่บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์คือวันอังคารช่วงเย็นวันอังคารช่วงเย็นคุณแม่บอกว่าน้องเขาพูดจากปากเขาเองเลยตอนไปหาหมอ ว่าระหว่างรอคุณแม่ขี่รถมารับ มีผู้ชายสามคนหลอกน้องออกไปข้างนอกโรงเรียนโดยอ้างว่าจะให้ขนมแล้วลงมือล็อกตัวกระทำชำเราน้องสำเร็จความใคร่จนน้องบาดเจ็บ ทีนี้วงจรปิดไม่เจอค่ะ ชายสามคนที่ว่าไม่เจอเจอแต่มอเตอร์ไซค์คุณแม่คันนี้นะคะเป็นทางเข้าโรงเรียนก็คือสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ห้าโมงเย็นกับแปดนาทีค่ะคุณแม่ขี่เข้าหลังจากนั้นสองนาทีต่อมาห้าโมงเย็นสิบนาทีคุณแม่ขี่ออกจากโรงเรียนเห็นน้องนั่งซ้อนท้ายออกไป นี่ค่ะ ไม่เจอเลยค่ะ
อืม
ผู้ชายสามคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามามาล่อลวงน้องไม่เจอ
ครับ
แล้วตกลงกี่คันก็ไม่รู้นะคุณพ่อกับคุณเอ่อคุณแม่กับพ่อเลี้ยงของน้องพูดไม่ตรงกันด้วยว่าคนร้ายเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์มากันกี่คัน อ่ะเราฟังเรื่องของคุณแม่ก่อนท่านผู้ชมคุณแม่เนี่ยอายุสามสิบห้านะคะขอใช้ชื่อว่านางสาวเอนามสมมุติค่ะคุณแม่ก็เล่าเหตุการณ์นะคะบอกว่าเรื่องเนี่ยที่คุณแม่รู้จากลูกสาวก็คือเมื่อวานนี้ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็คือน้องเนี่ยหยุดโรงเรียนเนาะเมื่อวานวันหยุดวันมาฆบูชาน้องก็อยู่บ้านอยู่แถวห้องเช่าอะค่ะคุณแม่เนี่ยกลับจากที่ทำงานมามาทานข้าวเที่ยงที่บ้านตอนประมาณเที่ยงแล้วสังเกตว่าเอ๊ะน้องดูแปลกๆดูซึมเศร้าประกอบกับน้องมาบอกคุณแม่ว่าเจ็บที่ท้องน้อยกับทวารหนัก แม่ก็เลยขอลูกดูว่าเอ๊ะเป็นยังไงน้องไม่ยอมให้ดูคุณแม่ก็เลยคาดคั้นจนสุดท้ายลูกสาวสิบขวบเปิดกางเกงให้ดูคุณแม่บอกเห็นเลยว่าที่ทวารหนักของน้องมีเลือดไหลออกมาเยอะถามลูกลูกบอกว่าเล่นกับเพื่อนแล้วหกล้มไปโดนไม้ทิ่ม เล่นกับเพื่อนหกล้มไปโดนไม้ทิ่ม คุณแม่บอกตอนนั้นคุณแม่ฟังก็ไม่เชื่อค่ะเพราะว่าแผลที่เกิดจากไม้เนี่ยไม่น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้คุณแม่ก็เลยพาน้องไปโรงพยาบาลแล้วคุณแม่ก็บอกต่อว่าพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอซักถามน้องน้องถึงเล่าให้คุณหมอฟัง ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิด สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ก็คือวันก่อนหน้าวันอังคารพาไปไปโรงพยาบาลคือเมื่อวานนี้เนาะ
ครับ
วันพุธ น้องบอกว่าเหตุการณ์เกิดวันอังคาร สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ช่วงสี่โมงเย็นน้องกำลังนั่งเล่นอยู่บริเวณโดมของโรงเรียนแล้วระหว่างรอคุณแม่มารับก็มีผู้ชายสามคนกวักมือเรียกให้ออกไปนอกโรงเรียนหลอกไปเอาขนมจากนั้นผู้ชายคนหนึ่งใช้ไม้แหย่ที่อวัยวะเพศอันนี้คุณแม่พูดครั้งแรกใช้คำว่าอวัยวะเพศนะ อีกสองคนจับมือลูกสาวเอาไว้ให้น้องนั่งลูกสาวตะโกนร้องไห้ให้คนช่วยแต่ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลยไม่มีใครมาช่วย พอถูกกระทำเสร็จชายกลุ่มนี้ก็ปล่อยตัวน้องออกมานี่คือสิ่งที่คุณแม่บอกว่าน้องบอกกับคุณหมอ แม่บอกพอแม่ฟังปุ๊บรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็นทำไมมาทำลูกแม่แบบนี้ ส่วนอาการน้องตอนนี้อยู่ห้อง ไอ ซี ยู พ้นขีดอันตรายแล้วหลังได้รับการผ่าตัดทางทวารหนักและลำไส้ที่ฉีกขาด
นานไหมคะกว่าเราจะเริ่มสังเกตว่าน้องผิดปกติ
เราสังเกตเขาตอนเที่ยงค่ะ เรามาพักเที่ยงค่ะ น้องจะนอนอยู่กับที่แล้วร้องโอดโอยค่ะ เหมือนเจ็บค่ะ เขาเจ็บท้องเขาเจ็บแผลค่ะ
พอเจ็บท้องปุ๊บเรา เราไปสังเกตลูกยังไงถึงเห็นเลือด
ให้เขาลุกขึ้นค่ะ ให้เขาลุกออกมาจากที่นอน ถ้าเห็นเห็นเลือดติดที่กางเกง
แล้ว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 ใครเป็นคนบอกที่ว่ามีผู้ชาย
ลูกเป็นคนบอกค่ะ
บอกว่า
บอกกับหมอว่า มีผู้ชายสามคนค่ะ
พูดกับหมอเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหมอเป็นคนล่อถามเขาค่ะ เขาอ่าขวักมือเรียกค่ะ เรียกให้ไปเอาขนม
แต่เขาจำหน้าไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
มันมายังไงมันเดินมาหรือมันมอเตอร์ไซค์มา
มามอเตอร์ไซค์ค่ะ
ตอนนี้อาการน้องเป็นยังไงบ้างคะ
อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ค่ะ
หมอว่ายังไงบ้างคะ
ยังไม่ได้บอกเลยค่ะ เพราะว่าหมอรอให้เราไปอยู่ ใช่ค่ะ เอาให้ถึงที่สุดค่ะ
ส่วนทางพ่อเลี้ยงของน้องค่ะชื่อนายบีนามสมมุติอายุ สามสิบเอ็ด ปียืนยันว่าตัวเองรักน้องอายุ สิบ ขวบมากเพราะว่าเลี้ยงดูมาตั้งแต่สองขวบก็รักเหมือนลูกสาวคนหนึ่งหลังจากทราบข่าวรีบกลับมาบ้านพบว่ากางเกงลูกสาวมีรอยเลือดหยดอยู่ก็ยังข้องใจและยังพบว่าลูกสาวมีอาการแปลกๆดูซึมเศร้าจนทราบจากภรรยาถึงเหตุการณ์ พ่อเลี้ยงยังบอกค่ะว่าไปสอบถามลูกชายวัย สิบเอ็ด ปีอีกคนหนึ่งก็คือเป็นลูกติดทางฝั่งหญิงอีกเหมือนกันเนาะ
ครับ
คนนี้ก็เป็นพี่ชายของน้องที่ถูกกระทำอะค่ะบอกไปถามลูกชายอีกคนนึงซึ่งเขาอยู่โรงเรียนด้วยกันในเวลานั้นระหว่างรอแม่มารับแล้วก็ถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเออมีคนสามคนมาจริงๆนะคาดว่าเป็นคนตกปลาเดินเข้ามาบริเวณบ่อน้ำหลังโรงเรียนขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสองคันนี่คุณพ่อบอกสองคันมากันสามคน แต่ว่าลูกเนี่ยไม่เห็นตอนสามคนนี้มาล่อลวงน้องเพราะว่าลูกไม่ทันสังเกตแต่รู้ว่ามีคนสามคนเดินเข้ามาจริงพ่อเลี้ยงยังบอกอีกว่าเออบางครั้งมันก็จะมีคนต่างถิ่นเข้ามาหาปลาบริเวณนี้คุณพ่อเลี้ยงเนี่ยยอมรับเลยว่าหลังทราบเรื่องที่เกิดกับลูกสาวโกรธมากแค้นมาก
เลิกงานไปผมถามแล้วว่า ตอง เป็นไรหรือเปล่าไม่เป็นอาการเขาออกตั้งแต่กลางคืนแล้ว แต่เขาก็บอกว่าไม่ป่วยไม่เป็นไรเขาเหมือนคนไข้ไข้หนักๆครับยิ่งกว่าโควิดอีกพอแม่เขาเห็นปุ๊บเขารีบไปส่งโรงพยาบาลเลยผมผมก็พยายามเปิดหาอยู่แต่มีมีชิ้นสุดท้ายคือกางเกงรอให้มันแห้งเพราะว่ามัน มันเปียกน้ำด้วยเลอะเลือดด้วย มีมอเตอร์ไซค์สองคันกับคนสามคน อีกคันหนึ่งซ้อนสองอีกคันหนึ่ง ขี่คนเดียวแม่แม่ผมเขาขายของอยู่ริมทาง เขาเห็นไอ้ผู้ชายกลุ่มเนี้ยคนที่เขาเห็นว่ามันอยู่ในโรงเรียนน่ะ มันขี่ผ่านมาทางอบตมาฝั่งหนองใหญ่เนี่ยมันต้องเป็นคนเป็นคนในละแวกพื้นที่หนองใหญ่นี่แหละถ้าไม่ใช่ไม่ใช่คนในพื้นที่จริงๆไม่รู้หรอกว่ามีสระตรงนั้น มีคนเห็นหน้าแล้วก็เห็นรูปร่างหมดเลยว่าว่าว่าเป็นยังไงโหผมก็ โมโหแล้วทั้งโมโหด้วยทั้งเจ็บด้วยทั้งใครจะรับได้ไม่มีใครรับได้ทั้งหมู่บ้านผมเลยรอรอไอ้คนนี้คนรอไอ้คนทำเนี่ย
ไปฟังทางตำรวจบ้างค่ะท่านรองผู้กำกับสภ.หนองใหญ่พันตำรวจโทปิยวัฒน์วงทรายทองท่านลงพื้นที่จุดนี้จุดที่ พ่อเลี้ยงบอกว่าจุดนี้แหละที่น้องโดน คือ ท่านรองผู้กำกับท่านสงสัยหลายอย่างอย่างแรกก็คือพ่อเลี้ยงรู้ได้ยังไงว่าจุดนี้อ่ะ
อืม
เออพ่อเลี้ยงมีการถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ตำรวจดูคือตอนแรกเขายังไม่แจ้งความนะคะเมื่อวานนี้หลังจากเห็นว่าเออน้องมีเลือดไหลพาน้องไปโรงพยาบาลเสร็จพ่อเลี้ยงลงพื้นที่เองเลย
อืม
ลงพื้นที่ถ่ายรูปเองเลยและอย่างที่บอกว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้รับแจ้งความจากพ่อแม่ของน้องนะคะไปรู้เรื่องว่ามีการส่งโรงพยาบาลแล้วอาการหนักขนาดนี้พอไปเจอปุ๊บพ่อเลี้ยงถึงบอกนี่ผมไปถ่ายรูปมาผมลงพื้นที่มาคำถามของตำรวจคำถามแรกคือ ทำไม คุณไม่แจ้งตำรวจก่อนอะคำถามที่สองคือรู้ได้ยังไงว่าเป็นจุดนี้แล้วคำถามที่สามนะน้องถูกกระทำวันที่สิบเอ็ดจริงหรือเปล่าคือตำรวจลงพื้นที่ในห้องเช่าตรงจุดนั้นนะคะตรงบ้านน้องอะไปเจอเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่า เมื่อวานช่วงเช้าวันที่สิบสองเนี่ยตอนเช้าน้องยังวิ่งเล่นอยู่เลย
อืม
วิ่งเล่นอยู่แถวนั้นกับกับเด็กที่เป็นเครือญาติกันเนี่ยสองสามคนเสร็จแล้วเห็นน้องวิ่งไปทางป่ายูคาลิปตัสที่มีคลองน้ำ คำถามของตำรวจก็คือถ้าน้องโดนกระทำหนักขนาดนี้ โดนไม้แทงเข้าไปในทวารหนักจนมันทะลุถึงลำไส้
อืม
จนอุจจาระจากลำไส้เนี่ยเข้าไปเอออุจจาระจากทวารหนักเข้าไปติดเชื้อในลำไส้ สิบสองเช้าวิ่งเล่นได้เหรอ หนักขนาดนี้เลือดออกขนาดนี้นี่คือสิ่งที่ตำรวจสงสัย
ครับ
แล้วก็ลงพื้นที่ป่ายูคาลิปตัสตามที่เพื่อนบ้านบอกอะค่ะว่าเห็นน้องวิ่งไปทางนี้ใช่ไหมคะก็ไปเจอลักษณะพื้นที่คล้ายๆกับที่น้องเล่าคือตัวน้องเนี่ย น้องบอกว่าบอกแม่ครั้งแรกเนาะคำกล่าวอ้างของแม่น้องบอกว่าน้องไปวิ่งเล่นตรงนี้แหละแล้วล้มแล้วโดนไม้แทงไม้เสียบ ปรากฏลักษณะพื้นที่คล้ายกับที่น้องบอกเลยค่ะเพียงแต่ว่าตรงนั้นไม่พบว่ามีคราบเลือด
ภาพที่เขาแชร์ไปเห็นว่าทางพ่อเลี้ยงเขาถ่ายรูปนะครับออกไป มาดูครับอันนี้ทางพ่อเลี้ยงเขาเป็นคนมาถ่ายเองนะครับถ่ายเองก่อนนะครับยังไม่ไปแจ้งความ
อืม
ก็
อืม
เขาก็สงสัยยังไงนะครับเขาก็เลยมาถ่ายรูปจริงเกิดเหตุปั๊บเนี่ยนะครับระหว่างพา คนเจ็บหรือคนไข้นะครับไปส่งโรงพยาบาลระหว่างนั้นก็ต้องโทรแจ้งตำรวจก่อนหนึ่งเก้าหนึ่งโทรนะครับว่า มีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับเพื่อประสานอย่างกรณีนี้เป็นเคส ที่เกิดขึ้น ภายในใกล้เคียงกับโรงเรียนนะครับก็ควรจะต้องแจ้งผอ.โรงเรียนด้วยนะครับ
อืม
ก็ไม่ไม่ไม่แจ้งทางผอ.ด้วยแล้วก็ไม่ได้แจ้งทางตำรวจด้วยนะครับรอจนอีกวันหนึ่งผ่านไปนะครับ
อืม
แล้วก็ รู้จากทางข่าวนะครับที่ไป รักษาตัวที่โรงพยาบาลชลบุรี
คุณต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่งค่ะลงพื้นที่เคสนี้นะคะบอกว่าคือพิรุธมันเยอะจริงๆอ่ะ
เออ
แต่ตอนนี้เป็นห่วงที่สุดก็คืออาการของน้องค่ะ
วันนี้ที่เราเนี่ยมาไล่กล้องแต่ว่าเราไล่ช่วงเวลาที่ ช่วงเลิกเรียนนะคะช่วงเวลาที่แม่จะมารับน้องคือไม่ได้มีผู้ชายสามคน ที่แม่บอกว่าน้องบอกกับหมอว่ามีผู้ชายสามคนหาปลาขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาบริเวณโดม ตรงอาคารอเนกประสงค์ตรงนั้นไล่กล้องแล้วไม่มี ซึ่งจะมีแค่ช่วงเวลาที่แม่มารับน้องแต่ว่ามันมีพิรุธหลายอย่างมากๆในในมุมของพี่ที่พี่ลงมาทำนะมันมีพิรุธตั้งแต่เรื่องไทม์ไลน์ตั้งแต่ อืม เอาเป็นว่าไม่พูดดีกว่าเชื่อว่า น่าจะจับคนร้ายได้ไม่นานเอาเป็นว่าตอนนี้เราห่วงอาการของน้องลำไส้ใหญ่เนี่ยทะลุ แล้วอุจจาระเนี่ยเข้าไปก็เลยติดเชื้อ นะคะตอนนี้น้องต้องใช้ลำลำไส้เทียมแล้วก็เปิดแผลหน้าท้องซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาพอสมควร นะคะก็อันนี้ก็เป็นเคสที่เรา รู้สึกหดหู่ มากๆ
วันนี้นะคะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาควรสนองค่ะท่านบอกว่าขอเวลาสองวัน คาดว่าไม่เกินสองวันชัดเจนแต่เบื้องต้นบอกได้ว่าไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอน
อืม
แต่ยังไม่ขอบอกว่ามีพิรุธหรือตรงไหนยังไง สองวัน
เออสงสารเด็กจริงๆนะ
อ่ะ สงสารเด็กขอให้น้องดีขึ้นไวๆนะคะ
ครับอ่ะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที